พี่น้อง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาพบมาพ้อกับยายน้อยพาแซ่บในช่องยายน้อย Family อีกแล้วนะจ๊ะ พี่น้อง มื้อนี้ยายน้อยพากินลาบ มากินอยู่หม่องเฮ็ดงานเนาะจ้า ยายน้อยมาเฮ็ดงานจ้ะมื้อนี้ มามาพี่น้อง เสียงรถเสียงลาแน่เด้อจ้ะ มันหม่องเฮ็ดงานเนาะพี่น้องเนาะ มามาจ้ะ มากินข้าวนำกัน ลาบคุยคำใหญ่ๆ โลดพี่น้อง ฟ้าวๆ คาคนมา <laughs> ทั้งย้านคนมา มาจ้ะ มาทั้งตับทั้งผ้าขี้ริ้วสไบนางนี่นะจ๊ะ มาพี่น้องมากินกัน ผักกระถินริมรั้วเก็บเอานำแถวนี่นะจ๊ะ ตื่นพี่น้อง ย้านคนมาเอิ้น <laughs> ย้านคนว่าเป็นบ้าก็พอกัน บ่ทันนุ่งเสื้อจ้ะ ลาบนี่ก็หลานชายเฮ็ดมาให้พี่น้อง ร้านลาบเป็ดสารคามจ้ะ แซ่บๆ พี่น้อง ขมพอดีไหม หมูปิ้งก็มีนะจ้ะ ข้าวกล้องก็มี น้ำมัน <laughs> ไม่หมองตั้งพี่น้อง ซื้อข้าวเซเว่นมาอีก กินเช้ากับเที่ยงจ้ะ คิดฮอดพี่น้องไหม บ่ได้มา ลูกสาวไปธุระ มาจ้ะมา ต้องค่อย หลานเฮ็ดมาให้ตำคืนนี่ล่ะพี่น้อง บ่เสียรสชาติเด้อจ้ะ ยายน้อยแช่ช่องเย็น แช่ไว้ ผักชีลาวพี่น้อง กล้องข่อยเป็นจั่งใดดอกเนาะ มื้อนี้ข่อยใช้โทรศัพท์ข่อยเฮ็ด คำใหญ่ๆ เลยจ้ะ กินเปล่าๆ บางคนมาทักมาถามกับพ้องกัน <laughs> อายเขา เขาสิว่าเป็นบ้า ซื้อข้าวเหนียวมา 10 บาทพี่น้อง สองห่อ ห่อ 5 บาท โอ้ มื้อนี้ยอมรับว่าลาบแซ่บพี่น้อง แซ่บๆ ข้อยสิว่า นี่ว่ากินหยังก็แซ่บ มันแม่นเจ้า แซ่บอีหลี ร้านลาบเป็ดสารคาม อยู่นิรันดร์คอนโดจ้ะ อ่อนนุช 30 ซอยวัดลาด มาที่สอง โอ้ย เผ็ดละพี่น้อง พริกสองหน่วย ยายน้อยกินหลายๆ จ้ะ มาหม่องทำงานกับทุลักทุเลเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งแงกซ้ายแงกขวาแนมคนอยู่นี่ล่ะ รู้จักบ่คำว่าแงก แงก ภาษาลาววันละคำ แงกก็คือ หันซ้ายหันขวา <laughs> หันซ้ายแลขวา คนหนึ่งเขา นึ่งโดนใส่น้ำ โอ้ย เผ็ดพี่น้อง ลาบกับเผ็ดพอแห้งแล้ว กัดพริกหน่วยเข้าไปนำ แคบหมูก็มีจ้ะ ทำภาระแน่นอนเด้อแดะ นี่หม่องเฮ็ดงาน ซื้อมาเตรียมไว้เลยจ้ะ ขี้คร้านย่าง มันฮ้อนแดด แดดแฮง เดี๋ยวนี้มาอ้างพี่น้อง ไปซื้อครีมกันแดดมาหั่น นั่งอยู่นี่ก็ทาครีมกันแดดมื้อละสามเทื่อสี่เทื่อเลยพี่น้อง แดดมันสะท้อน เอาอ้างพี่น้องเพิ่นสิว่าหยังบ่ดอก เจ้าของแบรนด์เพิ่นแหม โอ้ย หลานมันใส่เครื่องในให้หลายหลายพี่น้อง เมื่อคืนนี่ลูกสาวไปกินร้านเอื้อย ร้านอ้าย เลยฝากมา บอกว่า ซื้อลาบมาให้แม่แน่ เขาเลยเฮ็ดมาให้ซื่อๆ จ้ะ นี่หม่องเฮ็ดงานมันก็เป็นจั่งซี้ล่ะเนาะจ้ะพี่น้อง คิดฮอดหมู่เจ้าแหม อยากมาหา แม่บ้านลองเฮ็ดเบิ่งก่อนเนาะ สิได้บ่ มาเลยจ้า แซ่บๆ กินลาบยามมื้อเช้าพี่น้อง บักพริกสดมากัดบักพริกแห้งเนาะ ยังเผ็ดยังแซ่บคน ยังเผ็ดยังนำกินพริก สิได้ลาพี่ลาน้องไปแล้วจ้ะ นั่งบ่นิ่งเลยยายน้อย ลุกลี้ลุกลน ลุกลุกลิกลิก ไปให้อิ่มดอกจ้ะ สิกินใหม่อยู่ แต่สิลาพี่ลาน้องไปส่ำนี้ก่อนนะจ๊ะ ก่อนลากันไปมื้อนี้เนาะ ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ เอ้ย กดซับสไครบ์ให้ยายน้อยหน่อยนะจ้า ยายน้อยพาแซ่บในช่องยายน้อย Family จ้ะ สวัสดีค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้องจ้า บ๊ายบายค่ะ